ไอ้พันขุนครับ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ มื้อนี้มากับไอ้พันขุนพี่น้อง อยู่บ้านผือครับมื้อนี้ พ่อน้องคุนกลับบ้านมาบ้านผือเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสเอาเครื่องมือสั่นตอกมานะพี่น้อง มาพ้อหมายไอ้พันขุนพามามื้อนะครับพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนอีกแล้วครับ พายันตอกคือเก่า สั่นตอกคือเก่าครับ เว้นยันตอก สั่นตอกพี่น้อง นี่คือเก่าครับ ช่วงนี้ก็สิดูแน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าฤดูกาลหนูเนาะพี่น้องนะ ไปลุ้นชมนำกันครับพี่น้อง มาเริ่มหมายแรกกันเลยครับ หมายหญ้าขนครับพี่น้อง มารอลุ้นชมกันครับ หามองก่อนครับพี่น้อง ยืนมองดีๆ นะ ขอเก็บแต้มครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ มาแล้ว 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 หมานๆ ครับ หมานๆ มาต่อพี่น้อง มาลุ้นต่อครับ มาลุ้นต่อ โอ้ แบตพ่อน้องคุนก็สิเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย กุ้มคืนบ่เนาะ <laughs> มาลุ้นต่อกันนำกันครับพี่น้อง มาชมต่อนำกัน หรี่ไฟก่อนครับ เรียบร้อยพี่น้อง เอาแล้ว ได้สองแต้มแล้วพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นต่อนำกันครับว่าพ่อน้องคุนสิได้แต้มเพิ่มบ่เนาะครับเนาะ แป๊บ เห็นแต่หัวออกฮูครับพี่น้อง พ่อน้องคุนคิดว่ามันคือไกลแท้เนาะ จักสิยิงบ่ยิงดีครับ พ่อน้องคุนเลยตัดสินใจยิงครับ ยันมาโดนแล้วครับพี่น้อง มันเป็นหนูบ่าวน้อยครับพี่น้อง สองสามตัวมันแล่นไปแล่นมานะ ตัวบ่ใหญ่ครับ หนูบ่าวกำลังขี้ดื้อนะครับเนาะ มันบ่หยุดให้ยิงเลยครับ มันแคะเนาะครับเนาะ หนูน้อยกำลังขี้ดื้อ มึนขนาด <laughs> เอาครับ ได้ยิงแล้วบ่ถืกแล้วครับ เปลี่ยนหมายครับพี่น้อง โอ้ หนูน้อยสองสามตัวพี่ บ่ถืก อัดฮูนี่ละ <laughs> อัดฮูเลย บ่ถืกซ้ำ เปลี่ยนไปยันฝั่งนั้นพี่น้อง เปลี่ยนอ้อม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  แค่หนูน้อยจุ้งนะ ตัวห้ามอยู่ สองสามตัวอยู่แล่นอยู่นะครับ โอ้ย ฮอดแล้วบัดนี้ ฮอดหมายละ โอ้ย
ฮอดรถ
โอ้ <laughs> ฮอดรถแล้วครับพี่น้อง ก็สิ้นสุดการออกหมายมื้อนี้ มากับไอ้พันขุนแฟนเพจครับพี่น้อง พ่อน้องคุนมาหากันอยู่บ้านผือมื้อเนี่ย ฮะ
พอได้แต้มครับ
พอได้แต้มอยู่ ได้พอได้สองจึกเนาะ สองหางเนาะ แต่ตัวหนูบ้านผือพี่น้อง <laughs> เอาถือว่าหมานคือเก่าครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานเนาะไอ้พันเนาะ
พอได้
พอได้ก็ถือ พอได้แต้ม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็สิแยกย้ายกันกลับบ้านนะ
ครับ
ไอ้พันนี่ก็สิกลับบ้าน ผมก็สิกลับอุดรพู้นเด้นะ บ่อยู่ผือเนี่ยครับ ยิงยาวรถ เอา ส่วนสิฮอดบ่นะครับ เอา ไปส่ำนี้เนาะไอ้พันเนาะ
ครับ
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ